เอาละครับผมวันนี้ผมจะมาตีบอส Warden ซึ่งปกติมันควรจะเป็นช็อตใช่ไหมแต่มันตียาก ไม่มันตีง่าย แต่มัน drop ยากจนต้องมาทำเป็นคลิปอะคือตอนที่ผมตัดรวมมันก็แบบตอนแรกผมคิดว่าจะตัดรวมให้หนึ่งนาทีแต่ไม่ได้ว่ะความทรมานของผมพวกคุณต้องได้เห็น มันน่าอวดตรงไหน ก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันต่อเลยแล้วกัน
ไม่ drop ว่ะ ตัวแรกไม่ drop อ้าวเฮ้ย ไอสวอนก็อยู่นี่ว่ะ อ้าวในบอกสวอนไม่อยู่อ่ะ ก็อยู่นี่ เอ้าอะไรวะ drop มาไอ้หนู เอามาเดี๋ยวนี้ เอาดาบแกมา ฉันต้องการดาบแกไปทำคลิปอื่น ไหน Chife Warden เกิดหรือยัง อ๋อ เกิดแล้ว ยังไม่ได้ว่ะ yeah Chife Warden ตัวที่สี่จะ drop ไหม ยังไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ยยังไม่ออกเลย drop สิเว้ย ยังไม่ drop ยังไม่ drop อีกเหรอ อืมยังไม่ drop อีกเหรอ drop ยากเกินพี่ตัวที่หกแล้วนะอ่ะ Chife Warden เกิดละมาเลยหนู ตู้ไม่ตายว่ะ ยังไม่ได้อีกเหรอ มันต้องเอาตัวที่สิบเลยใช่ไหมถามจริง มาตัวที่เท่าไหร่วะแปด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 ตัวที่แปดแล้ว ต้องได้บ้างเหรอวะ เออ ยังไม่ได้อีกเหรอ โอ้ชีวิตเราทมทุกข์ว่ะเอาดาบแกมาเอาดาบแกมานี่ เออ เอาดาบแกมานี่เอาดาบแกมานี่ เอาดาบไหนดาบอะ ได้ดีได้ดีได้ดีแม่งไม่ได้ เฮ้ยมันไม่ได้ให้ตอนที่ตัวที่สิบหรอวะไหนเพื่อนเพื่อนเพื่อนคุณเอามาให้ของมาให้ผมหมดแล้วอะ คุณเอา ดาบมาสักทีเถอะนะ ของเพื่อนคุณเนี่ยผมได้มาเกือบหมดแล้วนะเหลือแค่ดาบคุณเท่านั้นเอง drop ซี่ drop drop แม่งไม่ drop อืมตัวที่สิบเอ็ดแล้วนะ ยังไม่ drop อีกเหรอโอ้ชีวิต มันจะ drop ตอนไหนวะ ยังไม่ drop อีกเหรอพี่ ดาบบ้าอะไรวะเนี่ย drop ยากชิบหาย คือมันไม่ยอม drop ให้ผมหรือมันไม่ drop แล้ววะ กูว่ามันไม่ drop แล้ววะ จริงรู้สึกว่ามันคงจะไม่ drop แล้วแหละเออให้ตายเถอะ กูหมดคำจะพูดกับไอเวรนี่ละ ได้ก็ได้ไม่ได้ช่างหัวแม่อะไรอีกเจ้าเหนื่อย คิดเอาดิผมตีสวรรค์สองรอบก็คือชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะ เฮ้ย ให้ได้ ให้ให้กูโม้แป๊บหนึ่งดีโอ้ ขอคุยสักหน่อยก็ไม่ได้ยังไม่ได้อีกเหรอกูว่ามันผมว่ามันไม่ได้ให้ drop จากตัวนี้หรอก โอ้คือคือถ้ามันลอยแล้วมันก็ตีรัวๆอย่างนั้นอ่ะไอ้เหี้ยมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าโปรครับพี่ ยังไม่ได้อีกเหรอ รอแม่งคนเดียวเลย สิบหกแล้วจะได้ไหมถามจริงตัวที่สิบแปดใช่หรอ อ่าตัวที่สิบหกสิบหกสิบหกตึ๊บยังไม่ได้ครับ เฮ้ยตัวที่สิบเจ็ด ตู้ ยังไม่ได้อีกเหรอ โอ้ ถามจริงดิพี่ มันช่างยากอะไรขนาดนั้นวะ ว่าอะไรมันจะยากขนาดนี้ โอ้โห ยังไม่ได้อีกเหรอวะ ขอให้มีความสุขกับตัวที่ยี่สิบ drop สิเว้ย แม่งเอ้ย เออ เออ ยังไม่ drop อีกเหรอ นี่คือผมขีด ขีดแบบขีดเยอะมากอะ drop สิวะ เออ ยังไม่ drop เออ มา สวัสดีตัวที่ยี่สิบหก <laughs> สวัสดีตัวที่ยี่สิบหก ก็ยังไม่ได้ <laughs> เริ่มเริ่ม เริ่มจะไม่หวังแล้วอะ สวัสดีตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ ก็ยังไม่ได้ <laughs> เฮ้ย ผมว่ามันไม่ให้จริงๆนะเนี่ยอ๋อ ยังไม่ได้อีกเหรอวะ ยี่สิบเจ็ดแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ อะไรวะ ผมว่ามันไม่ให้จริงๆแล้วเนี่ย แต่ก็ว่างๆนะก็เลยเออ คือถ้าสามสิบแล้วยังไม่ได้นี่ผมก็พอดีกว่า ถ้า ถ้าตัวที่สามสิบแล้วยังไม่ได้ก็ช่างหัวแม่มันละ ก็จะออกยากเกินสำหรับดาบ อ้าว แม่